กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย กับช่องบ่าวบุญเพ็งพี่น้อง มาในเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ว่าสิไปอีกแล้วบ่ คือปวดแท้เนาะท่านน่ะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นได้แล้วเพิ่นปวดบ่
เพิ่นได้แล้วเพิ่นปวด
ป๊าดติโตพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว ผู้ไปหาเห็ด
เป็นน้ำที่สาม
มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแบบบ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อปีนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูหยังแม่น้องเดือนนำเสนอเด้อ
หมกเห็ดปวก
สิมาเฮ็ดหมกพี่น้องเอ้ย ปีมื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังดังไฟ แล้วก็มีตองกล้วยมาพี่น้องเอ้ย น้องดาจีกไว้เบิดแล้ว ตองกล้วยก็ได้ ถ้าแม่ไปเอาใหม่ ให้แม่น้องเดือนอันเลือกเอาดอกจุ่มๆ มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ส่วนดอกบอกดอกบานมาตัวใดเฮากินบ่ได้ เฮาก็สิต้มเข้าตู้เย็นไว้กินยามมันเกี่ยวข้าวเนาะ
ได้เบิด บ่แม่นตัวเรากินบ่ได้
บ่ มันเอาตัวมันแบบสดๆ แซ่บๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาคือตุ่มๆ นี่แหละ จุ่มๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย
คนงามไปหาพี่น้องเอ้ย คิว มีแต่ข้อยเห็นหมู่บักใหญ่หนึ่ง
หาดอกจุ่มๆ ใหญ่ๆ เฮ้ย มันจังหวานพี่น้องเอ้ย เอาแบบ
เอาแบบนี้บ่
เอารสชาติแบบปากเวอเด้อ
อิหยัง อิหยังปากเวอ
เผ็ด เผ็ด
โอ๊ย เผ็ดก็สิเผ็ด
ว้าย
มันก็แบบนัวๆ แซ่บๆ หั่นน่ะ
เอาแบบเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดอีกหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เอาไปเฮ็ดแล้วล่ะเด้อจ้ะ
ยอมกันเด้อแล้วล่ะ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบุญเพ็งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลักไปคนเดียวเลยบ่จัก
<laughs> มาสู่แล้วพี่น้องเอ้ย ผัว
เพิ่นปวดเนาะ เพิ่นได้มื้อเช้านี่ เต็มกระตาบ่ลาวก็ได้
ข้อยถ่ายคลิป ข้อยให้เพิ่นเก็บก่อน ข้อยก็เก็บไปนำ ถ่ายคลิปไปนำหั่นแหละ มันก็ซ่าเนาะ บาดเพิ่น บาดข้อยถ่ายคลิปแล้วข้อยมาเก็บไปส่อง ข้อยได้หลายกว่าเพิ่น
เออ แล้วเก็บช้าวะ
เออ เอาเบิดตีนเบิดห้า ข้อยไปหักเอาหักเอา
แล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนนะฮักกะมา ตอนนี้ก็
ใครอยากเห็นอันคลิปตอนหานะคะ ไปเบิ่งช่องน้องเดือนพี่น้อง
แม่น
ป๊าด บ่ม่วนขนาดเก็บบ่ไหวบ่ไหว
เห็ดปวกปีนี้ก็ถือว่าออกหลายพอสมควรเนาะ
แม่น เห็ดปวกจิกรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
น่าสิเป็นรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายของปีพู้นแหละ บัดนี้เดือน 5 ฟ้า 6 ฟ้าใหม่ฝนใหม่พู้นแหละ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกปีพู้นแหละ
ส่วนปีนี้น่ะจบข่าวเนาะ
ปีนี้เทื่อสุดท้ายเด้อนี่
คันหาก็ได้แต่มื้อนี้กับมื้ออื่น
แม่น เพิ่นฮ้องเห็ดปวกจิกพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกโคก
เห็ดปวกโคก มันสิดอกน้อย
เบิ่งตัวแม่น้องเดือนเลือกสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ดอกจุ่มๆ งามๆ เลย แต่ว่าเห็ดมื้อนี้นะงามกว่ามื้อวานนี่ได้
แม่นบ่
เออ มื้อวานมันอยากเปื่อยนำแล้วก็มี
คนงามไปหาเด้มื้อนี้ เมื่อวาน
มื้อนี้มีแต่ดอกแข็งๆ มื้อนี้ ดอกแข็งๆ จุ่ม
ป้า ข่อยไปเห็นเฮ้ย เห็นแล้วข่อยบ่ทันฮ้องซุเพิ่น ข่อยไปเลาะเบิ่ง มันหลายบัดนี้ ข่อยจั่งฮ้องซุเพิ่น แต่แม่นว่าข่อยบ่เลาะเบิ่ง ข่อยเก็บไปเรื่อยๆ นะ ข่อยผู้เดียว เห็นแล้วข่อยไปหาเลาะเบิ่งบัดนี้ เห็นมันหลาย
อยู่ไสเฮ้ย ห้วยม่วงบ้านเฮานี่ ห้วยใหญ่นี่
บ่ได้ ห้วยหินแตก
เออ เลาะตามลำห้วย ห้วยหินแตก
บ่ได้ ทางเทิงบ่ ข่อยเคยไปหา
เออ
อันดอกบานมันนี่เฮาสิต้มพี่น้องเอ้ย หรือว่านึ่ง เฮาสิใส่ตู้เย็นไว้กินยามแลง ยามเห็ดเซาออก ดอกจูมมันนี่เฮาสิเฮ็ดเมนูมื้อ
ถึงมันสิบ่แซ่บส่ำตอนสดตอนอะไรก็ มันก็ว่าง่ายๆ คือมันก็ไคกว่าบ่ได้มีเนาะ
แม่น
ไคกว่าบ่มีกินว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แม่น มันก็แซ่บอยู่ แต่มันก็บ่ส่ำตอนมันสดเนาะ
แม่น ก็ล้างไร้วิญญาณว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
มันก็ไคอยู่ มันก็พอว่าอยากอยู่
เออ
แล้วเห็ดเป็นอันละเดือนนี่กินก็แซ่บอยู่ได้
แซ่บคือ
คันเฮิงไปอีหลีก็คือว่าเลยก็แซ่บอยู่ ก็พอปานนั้นได้
พี่น้องเอ้ย
ไข่โลด
ข่อยไข่แนวนั้นแหละ 2-3 บาทมันก็ออกเองว่ะ
ก็บ่ออกดอก
เพื่อนปริศนาหั่นนะ บ่หลอกก็แบบว่าหลอก
เออ ง้างไปง้างมาก็ออกเองมันดอก
กูย่านคนเขา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าบน
ผีเห็ดเขาสิงพี่น้อง
ผีเห็ดเขาสิงว่าซะ
ไปเลย
สวัสดีพี่น้อง มาสู่หมู่
ทางนี้กำลังหมกเห็ดสิกินข้าวเลยทางนี้
อ้าย สิไปได้ทางทางคนเด้ ทางคนเด้
พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินนี่ก็จักน้ำแล้วแม่น้องเดือนจะล้าง
น้ำที่สามนั่นนี่
เอามาแล้วเฮามาขูดก่อน ขูดแล้วก็มาล้างน้ำสองสามน้ำพี่น้องเอ้ย
คือล้างไวแท้ทางไหน
มีแผนกล้าง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องดา เสียงน้องดาสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย
กินแต่ดอก
เนี่ยพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนการเฮ็ดกินเห็ดนี่ก็ใช้เวลาเฮิงเติบพี่น้องเอ้ย
หาก็ว่ายากแล้ว เฮ็ดยังยาก
แม่น
ตอนนั้น
หานี่ก็เพื่อสิทันคู่ทันคนนี่ก็แม่นธรรมดาแล้วเนาะ
ไปพ้อดอกน้อยๆ คันบ่เอาก็ไปรอบแรกก็แม่นเป็นเติด จำเป็นก็ต้องเอา
ล้างแล้วแล้วบ่ลูก ดอกจูมมัน
เสียงน้องดาพี่น้องเอ้ย
สิหมก
เออ
หมกเฉพาะอีตู่เพิ่นว่า เฉพาะขะแยงว่าซะ
จูมบ่ ยำกุดๆ อยู่ดอก
ไข่ดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่มีเลือดมียาง เฮาเฮ็ดกินส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่
หากก็สุกเลย
มันบ่แม่น
พี่น้องเอ้ย เห็ดบ้านเฮานะ
แม่น
น้อยว่าสิเบื่อ นอกจากเห็ดบ่เคยกินนะ มากินจังเบื่อ เห็ดปวกบ่เคยสาว่าเบื่อเห็ดปวกจ้า
แม่น
เทื่อ
กินดิบก็ยังได้
กินดิบก็ได้
ตอนมันออกใหม่แล้วก็อันผักยามันอันนั้นนะ
ดอกใหญ่ๆ
เออ ดอกใหญ่ๆ เอามาแล้วก็นั่งย่าง ฝนตกลิ้นเนี่ยจักหน่อย ป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ย
เขาบ่กินได้แม่เอ้ย ตามสวนยางพารานะ เห็นอยู่แล้วมันออกอยู่อะบ่ได้กิน
ย่านแล้วเฮ้ย
ยาอึด
ฮะ
กินบ่ได้อีกบ่
ไปฉีดยา
พี่น้องเอ้ย
จีหล่อจีนายกับบ่มีกินได้ทางนั้นนะ ซื้อ
จังหนาร้อยนี่
อันที่สามเอา
เออเฮ็ดซะลูกล่ะ
ซื้อมาป่นแล้วก็
อัน
สบายดีป่าลุงดู
แบ่ง
กัน
ลูกล่ะ
แม่คันแม่คำหนึ่งก็เอาใส่ลูก
ล่ะเอ้ย
บ่พ่อเลยบ่
สบายดีป่าลุง
หลาย
จะได้กลับไปรุ่นตอนนั้น งกแล้วอีกพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
กันหมูบ่
กับ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
มันอัน อันนั้นใหญ่
บอกใบตอง
ได้หลายโพดโพพี่น้องเอ้ย
ตาดีแท้ๆแม่น้องเดือนเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
คนดวงดีเพิ่นว่า
ไปขี้ก็เพราะเห็ดว่ะ
อันหลอกไปน่ะก็ได้แต่ดอกจุ้มๆได้ดอกบอนเห็นเป็นหมู่นะก็ได้ ไปพอแต่จุ้มๆอันแบบว่าไก่บอนเขาเอาแล้วเขาเอาดอกบานไปเบิดนะ
ได้แต่ดอกจูมได้จะไปเห็นดอกน้อยๆนึงอันนี้คันบ่เห็นดอกบานก่อนบ่ต้องฟันดอกจูม
เออ
คันว่าเห็นดอกบานก่อนละเคลียร์หาคืออยู่
แม่
บ่ได้ขี้อ่ะมีแต่หลอกห้ามโลก
มื้อเพิ่นดวงดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มุกแน่นั่นบ่ได้เคยเห็น
นะสบายดีป่ะลุงลูกอ่ะ อันนี้ก็เป็นมกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง มุกเฮ็ดปวกแต่น้ำมันหลาย
กับมีน้ำจักหน่อยเนาะ
น้ำเฮ็ดเลย
ดูพี่น้องดอก มีแต่ดอกตุ้มๆพี่น้องเอ้ย
บ่มีพักพี่น้องเอ้ยพักการกอง กินไปเลยไม่ได้ซ้อค่ะ
ยังคนบ่เผ็ด
ผักอยู่นั่นเลย
ผักแล้วนะพี่น้องสดเต็มบ่วงเต็มบ่วง
ให้กูแกงเนาะ
ดอกจุ่มมันสิแซ่บกว่าดอกบานพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปหาเอาแต่ดอกจูม
เพื่อเอาแต่ดอกจูมมาดัน
ก็ไปก็
ดอกบานไว้กินทีหลัง
หอมไปตองกล้วยพี่น้องเอ้ย สำนี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮา
เห็นหมอกหอมๆเนาะ
นั่น
มันแซ่บน้ำมัน อันนี้บ่รู้ว่ามันแซ่บน้ำมันกลายเวลากินแกบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
หอม 11 โมงกินข้าวเช้า
แมวแซ่บกว่าข้าวแกงอยู่
พี่หนาได้คล้ายเขาพี่น้องเอ้ย
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ใช่
เหลือพี่น้องเอ้ย แต่เก่าพอน้องเดือนหมากแล้วพี่น้องเอ้ย
มา
แต่เป็นหมากก็เฮ้ยบ่เผ็ดนะ
เบิ่งเพื่อสิเผ็ดดอกพี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นถั่วแจ่ว
เฮ้ยพี่น้อง
บ่เผ็ดซ้ำ บ่เผ็ด
บ่เผ็ดหนักพอแล้ว มันกินไปมันก็บ่มีประโยชน์มันบ่เผ็ด
เบิดแล้วลูก
อุ้ย มันบ่เผ็ดลูกล่ะบ่เผ็ดเลยอ่ะ
เดือนหน่อยเอ้ยมากินข้าวไหมลูก แซ่บได้
จำนี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮายังมากมายเนาะ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยซ้ำ
เดือนเดือน
กินหมกเห็ดกับผักกาดกองพี่น้องใครเคยกิน เข้ากันเลย
พืชกับพืชบะ แม่นะต้นไม้ก็ยังกินกับพืชคือกัน
ประเภทผักแม่น้องเดือนกินได้เบิดพี่น้องเอ้ย ยกเว้นปู
โอ้ย มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก
ก่อนจะเล่าแบบนั้นเด้อ เดี๋ยวถ้าแม่จะเล่าพี่น้องเอ้ย มักกินบ่มักปลูก
กินเห็ด
จูนร่วมขี้คร้านอยู่นำแม่น้องเดือน
เห็ดจุ่มนี่มันสิกึดๆเนาะ
แม่น
กรอบพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลองแบบหนึ่งเนาะ ทอดกรอบลองเบิ่งเนาะ ทอดกรอบเห็ดปวก เพราะว่า
เดี๋ยวยังมันบ่กรอบ
ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยทอดพี่น้องเอ้ย
ตีใส่ไข่แล้วทอดเนาะ
มันผัดก็แซ่บเด้อ ดอกบานมันแซ่บ
เอาหน่อย อันนี้แซ่บเนี่ย คือตักราดข้าวเจ้า
กินเห็ดบ่ลูกหล่ะ เอ้า
เบิดเซยผักครับพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่ได้ลูก พัก ลงต้นรากไง
แล้วทำแม่จะว่าเก็บมาบ่กินเป็นหารเบิด
มาบอกเอาใหายมา
กินเห็ดหน่อย
ป้า เอา
กินแบบบ่สุภาพปานใดเด้อพี่น้องหิวข้าวแห้ง กินข้าวเช้าตอน11โมง พี่หนาได้ขายข้าว
ขายข้าวซื้อโลงบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแท้ อันนี้กินได้กูมื้อนี่
ขายข้าวซื้อโลง
ว่ากินข้าว11โมงแล้วว่ะ
สู่ลงซบบ่
มีกลุ่มปะปีอยู่บ่คน
เดี๋ยว
โอ้ย
ไปได้ไปก่อน
อยู่ประเทศนอกประเทศหน้าเพิ่นกินแต่ขนมปังกินแต่อิหยังกินหมดละเทื่อเพิ่นยังอยู่ได้เนาะ
เอาแบบมีขนมปังเลยสิ แต่มีขนมปังจะก่อนยังไงเด้อ
ที่ได้สมัครอัน ให้พอน้องเดือนไปอยู่วงหมอลำเสียงพี่น้องเอ้ยซอยเก่ง
เห็นมาปากแข็งปากไข่อะ <laughs> หายหาย
อันย้อนจะขายข้าวบ่
บ้าเกิดสบายดีป้าลุงจะหนากล้อง
เฮาสิได้ขายข้าวครัวผัวขายข้าวซื้อโลง โลงศพบ่ไหวเด้เนาะ
นั่นแหละ
มันสิ
เขาบ่พอกินก็ยามันหรอ
มันศพแรกครับ มันเป็นผัวกับใครอยู่พี่น้องเอ้ย
ตก พอดีเนาะประจำเป็น
มันเป็นเฮานี่จิ้มจุก
ไปกับบริเรื่องถือลง
เพื่อจะได้ผัวใหม่พอน้องให้อันน้องเดือนน้องดา บอกลูกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย บอกน้องเดือน ว่าแม่จะไปทำงานกรุงเทพโอ้ยลูกหายพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้แม่ไป แม่ว่าแม่บ่ได้ไปเดี๋ยวนี้ เกี่ยวเขาแล้วแม่จึงสิไป
เพราะอะไรลูก
ให้บ่อยากให้แม่ไป
แม่ว่าจะซื้อรถไฟฟ้าให้ลูก ไปทำงานสั่นลูกก็บ่เอา
บอกว่าแม่ไปทำงานแม่ซื้อรถถีบไฟฟ้าให้ นางออกแบบได้รถถีบไฟฟ้า
อยากอยู่กับแม่ว่ะจ้ะ คน6 ปีอะเนาะ
แม่นมันยัง
บอกเป็น
5 ปีก่อน6 ปีเลยงามหูบ่เฮ้ย
โอ้ย อย่าเล่นลูกมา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 
ปลาลูกปลาลูกมิมิ
มีดอันจิ้มเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมีดที่เมียง
มีจิ้มเฮ็ดเฮา มีดก็บ่ได้ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย พี่กล่องให้พ่อไป
ขอน้ำจัว
เดี๋ยวจังหน่อยก่อนลาปลาลูกก่อน พอกันคลิปหน้า
มีดคอน้ำจัว
คลิปหน้า <laughs> สบายดีพี่น้อง เอา